อือหือ น้องเดียทำอะไรเงินมาม้าให้ป้าทำไม เดีย
อีกไม่พอเอาอีก
พอแล้วป้าบอกที เออเอามาคืนเงินแม่ เออเอา ให้ร้อยเดียวก็พอไอเดีย ให้หมดนั่นเลยเหรอ ให้เอาไปทำอะไรน่ะ ฮะ โอ้โห แม่ขอหน่อย ให้ไหม ขอหน่อย ขอหน่อยจ้ะ ขอหน่อยทำไมของแม่จกนานจังวะ อ้าวไอเดียตังแม่ ไอเดีย
ขอบคุณค่ะ
หมดกระเป๋าแล้วนั่นน่ะ ไหนดูพ่อได้เท่าไหร่น่ะ โอ้โหไอเดีย
อีกเหรอไม่พอ
โอ้หมดกระเป๋าแล้วไอเดียของแม่ล่ะลูกของแม่ไอเดียตังแม่ เอามา
เมื่อยัง
หมดหมดกระเป๋า ตายแล้ว
เออ
โอ้ย ไปไม่ต้องมาดูดนมฉัน